ไม่แพงนะแม่เอาสัก10 วาไหม ทำหลุมฝังศพ
เฮ้ย สายตาพิฆาตหันมาแล้ว
ทำไมสวยจังเลย
สุดยอดเลย
ใช่ด้วยนะไม่ไกล
ดีนะร้านนั้นปิด
โชคดีใช่ไหม
นี่เป็นคือจริงๆอะร้านไม่ภูเขาเราขึ้นไปยังไม่สูงแต่เขาทำอาคารสูงเราเลยได้วิว เป็นการทำเป็นการแบบเป็นอุบายที่ดี ทำอาคารสูง Content creator
โอ้
ง่วงนอน
เหมือนจะเย็นเลยนะ
27 องศา
เหมือนจะอากาศเย็น
เดี๋ยวยิ่งมืดนะยิ่งเย็นไป
ๆอืม
น่าจะมีที่พัก
ปุ้ยไม่ทานเบียร์
ไม่ดีกว่าเดี๋ยว ต้องกลับไปกินบ้าง
โอ้26 องศา
อืม
อากาศดีจัง26 องศา 26 องศา
อืม
อืม
ขนาดกระดังที่ อันนี้ของเจ๊ อันนี้ของแม่ ตะกร้าหวายดำ
พรุ่งนี้
ก็มีอันนี้เอาไปตกแต่ง อันนี้เอาไปตกแต่งอันนี้หวายแม่ ชั้นตู้หมอนอิงหลังแม่ใช้แบบนี้ อันนี้ไปเก็บของตู้อันนี้เบาะสี่อันแล้วแต่ไปใช้มีชั้นเจ๊ แจกันตู้ในเสื้ออันนี้ได้28สีดำขอไว้ห้องปุ้ยหมดเลยแล้วเอาของปุ้ยเปลี่ยนเป็นสีดำให้หมด
ได้แล้วก็เอาสีลงมา
นั่งทำงานมันเตี้ย
ก็มีเบาะมาตั้งอันหลายอัน
มันเตี้ย ไม่ได้นั่งอย่างนั้นจะนั่งดีกว่าไม่ work นั่งให้มันถูกมันเป็นเก้าอี้นั่งพักผ่อนไม่ใช่เก้าอี้ทำงาน
เหรอก็ไม่เป็นไรวางข้างเตียงทางโน้นได้
ปวดหลัง
มีที่วาง
ลองดูจัดห้องใหม่เพราะว่าแล้วลองดูของว่า
อืม
อะไรกระเด็นออกมานอกห้องได้มั้ง
อืม ทำไมกล้องแม่ใสใส
อันนี้สวย
อืม ทำไมของหนูมัวจัง หรือว่ามันเป็นที่เลนส์วะแม่
เลนมันมัวเจ๊เช็ดก่อนดิ
ดูดิของแม่
เป็นทุกคนแหละที่เอามือถือใส่กระเป๋าอ่ะ
ของแม่ก็ใส่กิ้งเลยอ่ะ
โหเจ๊มันไม่มีที่ปิดเลนเหมือนปุ้ยไงมันเลยของปุ้ยมันมีที่ปิดเลนก็โอเค
เออ ได้ข่าวว่าถอยโทรศัพท์ให้หวกกับน้องแพรไม่ใช่เหรอแล้วเมื่อไหร่จะถอยของตัวเอง
เจียว อ๋อเจียว
คิดหนักคิดหนัก
เจียวจะรอสักปีสองปีครับปุ้ย
เจียวเจียวเหมือนเจียวเหมือนเจ้